แล้วก็สิกินกะเพราเนื้อครับ อันนี้ เนื้อเราสับไปแล้วครับ สับไปแล้วแล้ว นัวครับ กระเทียมครับกระเทียม พริกพริก หวานหวานครับ เอฟ ซี ร้านตำหุ่งบ่ ส่งพริกมาให้เลยครับ นี่เต้าหู้ ตู้ห่าวตู้ห่าว เต้าหู้ตู้ห่าวเต้าหู้ตู้ห่าว เห็นป่ะ เต้าหู้ตู้ห่าวเลยเนาะ เต้าหู้นี่มันต้องเป็นตู้ห่าวเต้าหู้ตู้ห่าว อืม ไปชม ตามมาไปเนาะ เผ็ดเผ็ดได้ไปน้องเผ็ดเผ็ด อืม แรงมันก็รส จังรส แซ่บรส เราก็สิไปเก็บใบ โหระพามาผัด พริกแกงนะครับ เก็บใบโหระพามาผัดพริกแกงเนื้อ นี่ครับ โหระพาครับ มันดกหลายก็สิไปเฮ็ดกับข้าวให้เด็กน้อยมื้อนั้นกิน เนื้อเหลือเนื้อเหลือเมื่อคืนนี่ละเล็ก เฮ็ดแนวกินให้เด็กน้อยมื้อนี้ก่อน พักผ่อนก่อนมื้อนี้เมื่อยเมื่อคืนนี่มันไหลเนาะ กลมเห็นไหม ฉลองถนนใหม่ไหม ซุมหมู่เฮาเห็นหมู่ขี่มอไซค์ชอปเปอร์น่ะ เอาว่าเดี๋ยวไปกินเบียร์แถวนั้นนะซั่นว่า เออเลยว่าโอ้ได้การได้การ เบียร์มาเลยครับจะเป็นกับแกล้มมาซั่นเนาะ เดี๋ยวมันพอดีกันเล่นน้ำซุปบิ๊กไบค์อยู่หั่นล่ะ เมื่อคืนมันสี่ห้าคันติยกล้อพร้อมวะ โอ้แต่นายอีหลีเด็กน้อยวัยรุ่น